ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับมีรถกระบะนะครับเข้ามาใหม่1คันนะครับเป็นรถกระบะ mitsubishi triton นะครับเป็นตัว 2.4 GLS Plus นะครับสีขาวมุกคันนี้ นะ เป็นสีขาวมุกนะครับ นะที่แรกผมดูว่าเป็นสีขาวธรรมดาแต่มาดูใกล้ๆแล้วมันเป็นสีขาวมุกนะเป็น 2.4 GLS Plus ปี 2016 นะฮะคันนี้ สีเดิมนะประวัติไม่เคยทำสีมานะฮะ เป็นสีบางเดิมโรงงานเลยนะสภาพค่อนข้างสวยมากคันนี้นะครับ รายละเอียดนะครับตัวรถนะฮะตัวนี้เป็น 2.4 GLS Plus เครื่องดีเซลนะครับสำหรับ mitsubishi นะเป็น triton นะ 2.4 GLS Plus นะตัว triton ปี 2016 คันนี้นะครับก็ ไมล์น้อยด้วยนะฮะคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับลูกค้าก็จะได้สภาพแบบสวยๆนะสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะ แม็กคู่ตัวรถนะครับ นะแม็กตัวนี้ก็ยังสวยอยู่ อันนี้ขอบ 17 มานะฮะแม็กขอบ 17 นะในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ นะมือเดียวออกห้างเลย นะไมล์น้อยนะครับไมล์อยู่ประมาณ 40,000 นะครับไมล์อยู่ประมาณ 40,000นะใครสนใจนะครับวันนี้นะมีเข้ามาให้เลือก1คัน นะเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้นะในเรื่องของออปชั่นนะครับในเรื่องของออปชั่นนี่ครบมากนะสำหรับกระบะนะ สำหรับกระบะนะครับ triton นี่ก็ เป็น รุ่นที่ขายดีนะฮะเป็นรุ่นที่ขายดีถือว่าถ้าหากใครชอบแต่งก็แต่งสวยแต่งดุนะเพราะว่าตัวหน้า triton เนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนโฉมมาเนี่ยนะครับเป็นโฉมนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยนะค่อนข้างที่ลงตัว นะกุญแจเป็นแบบ keyless นะฮะตัวนี้ นะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับทักทายเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสีขาวมุกด้วยนะครับเป็นตัว GLS Plus นะครับ 2.4 ดีเซลนะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับเป็นเครื่อง MIVEC นะครับของทางมิตซู นะสภาพค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับไม่ว่าเป็นสีภายนอกนะฮะภายในโดยรวมนะคันนี้ได้แบบสภาพสวยๆนะไม่มีประวัติทำสีไม่เคยเคลมสีไม่มีประวัติเฉี่ยวชนหนักนะครับ คันนี้สภาพแบบเดิมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไล่เรียงดูรายละเอียดนะใครที่อยากได้รถสวยนะใครที่ชอบรถมือสองสภาพน้องๆป้ายแดงนะฮะอันนี้นะครับคันนี้เป็นปี 2016 นะฮะแต่ดูสภาพนี่กริบมากเลยนะป้ายทะเบียนยังเป็นชลบุรีอยู่นะฮะตัวนี้ นะใช้งานน้อยนะครับนะด้านหลังนี่ก็จะมีออปชันในเรื่องของกล้องนะ ไททันนะครับเป็นเครื่อง MIVEC clean ดีเซลนะตัวนี้ 2.4 นะ รายละเอียดอยู่ประมาณนี้นะครับ นะกระบะแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนัก ก็ยังคู่ตัวรถเขาแหละนะครับติดตั้งมาพร้อมรถเลยนะเป็น Triton Plus นะครับ GLS นะครับตัวนี้สีขาวมุก มาดูรายละเอียดด้านล่างกันนะฮะยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับเนี่ยยังมีเส้นมีขอบลายอยู่เลย นะด้านล่างก็ยังสวยอยู่ ผมขับมานะครับตัวนี้ลอง test มาแล้วนะครับช่วงล่างดีเครื่องดี นะ เป็นเกียร์ manual นะครับก็ดีในเรื่องของแรง torque นะฮะ ดีเรื่องของแรง torque แล้วก็ประหยัดนะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับเป็นกุญแจแบบ push start แล้วนะฮะคันนี้นะครับเท่ๆเลย นะนี่กุญแจเขานะฮะ แจรีโมทแบบ push start นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวย นะพกแบบเท่ๆนะครับไม่อายใคร นะ เบาะหนังนะครับ นะ ตรงพื้นสัมผัสเราทำเป็นลายคล้ายๆลายระบายความร้อนคือเป็นลายรูนะฮะ ครับก็บอกคู่ตัวรถเลยนะฮะสภาพใช้งานก็ ฝั่งด้านนี้ยังสวยๆอยู่เลยนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะก็เน้นในเรื่องขับคนเดียวนะครับฝั่งคนขับนี่ก็จะมี รอยนิดๆหน่อยๆนะฮะ อันนี้คือสภาพเกือบเต็มร้อยเลยจริงๆสำหรับรถมือสองนะปี 2016 ด้วยนะฮะ คันนี้ใครสนใจนะครับต้องรีบเลยนะมีกล้องก็ต้องมีจอนะฮะอันนี้ไหม เครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเล่นแบบจอนะครับแอร์ ครับแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับได้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ manual 6 speed นะครับ นี่เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับบ้านเรานะครับใช้งาน หลังคานะครับสะอาดสะอาดแต่มีรอยเจิมนิดหนึ่งสวยงามนะครับของดีด้วยนะครับบูชาต่อไปนะครับสำหรับชาวพุทธเราไม่ได้ถือแล้วนะครับตัวนี้แต่ถ้าหากลูกค้าซีเรียสนะครับก็สามารถที่จะหาวิธีทำออกได้นะครับ แต่จริงๆบูชาต่อได้เลยตัวนี้นะครับสภาพค่อนข้างสวยนะครับ คันนี้นะครับฟรีดาวได้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตนะครับจัดเต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 กว่านะฮะใครสนใจสำหรับ Mitsubishi Triton Plus นะฮะ คือในเรื่องของโครงสร้างอันนี้รับประกันกันไปเลยนะครับนะผมย้ำเลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับไม่มีในเรื่องของชนนะครับไม่มีเรื่องของเฉี่ยวชนหนักเลยนะ ตัวนี้การันตีสวยๆนะฮะ สวยๆสะอาดๆนะครับ เดิมๆนะเดี๋ยวพาดูเลขไมล์นะ เขาเป็น push start นะครับ สตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็กด ระบบเบรกนะครับ ABS นะครับมีมาให้นะฮะอันนี้เลขไมล์นะครับ ไมล์ 52,000 นะฮะไมล์ 52,000 นะโทษทีเมื่อต้นคลิปผมบอกว่าไป 40,000 นะ ไมล์อยู่ 52,000 นะกับรถปี 2016 นะครับกี่ปีแล้ว 17 18 19 20 21 22 นะ ปีละไม่ถึงหมื่นโลนะเฉลี่ยนะครับอันนี้ ranking การใช้งานนะแอร์นี่เย็นนะว่าผม ทดลองขับผมชอบแอร์เย็นไวมากนะครับ mitsubishi triton รุ่นนี้แอร์เย็น นะการันตีเลยนะครับเครื่องเสียงก็พอใช้ได้นะครับ entertain ได้ นะครับ พวงมาลัยนะครับก็ เป็น multifunction เดินตะเข็บหุ้มหนังนะครับทรงสวย นะทรงสวย นะการ control รถเนี่ยถือว่าพอดีนะครับไม่ได้ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับจับกระชับมือ นะถือว่าเหมาะเลยในการใช้งานนะครับ นะ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับปรับไฟหน้าได้ถึง5ระดับนะครับปรับไฟหน้า5ระดับนะครับ ตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะ เพียงพอนะครับต่อ option การใช้งานเสานะครับเสา A นะเสา A ทั้งสองข้างนี่มีมือจับโหนขึ้นลงให้นะครับและตัว ฝั่งผู้โดยสารยังมีตัวจับนะครับ กันโยกกันคลอนได้นะครับ มีมือจับหลังคาให้นะฮะ แผงบังแดดนะครับยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะฮะสภาพสวยๆมีกระจกให้ด้วยฝั่งหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมิตซูนะ ใครอยากได้มิตซูนะครับวันนี้มาแล้วนะครับ นะสวยมากคันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยนะ mark น็อต mark QC ยังอยู่ครบเลย นะค่อนข้างที่จะเนียนมากคันนี้นะครับมือ2ที่สภาพ เกิน 90% นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับรถมือ2นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นะ ไม่ได้ผ่านการเก็บงานสีมาเลยนะครับต้องบอกงี้เลยนะครับ นะ ดูนะครับห้องเครื่องสะอาดนะครับน็อตฝาเดิมๆนะครับ น็อตฝาเดิมเข้ามาใหม่ๆเลยนะตัวนี้นะครับ นะพอดีให้ทีมงานล้างแล้วผมจับมารีวิวเลยนะครับถ้าใครสนใจนะ triton Plus นี่น่าใช้นะครับ เครื่อง 2.4 ไมเวก clean ดีเซล นะครับตัวนี้ นะก็ ดูนะครับดูเครื่องดูไร mark ยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับไมล์แค่ 52,000 นะไมล์แค่ 52,000 นะครับหากสนใจนะครับคันนี้รีบเลยนะครับนะสีขาวมุกนะครับสีสวยด้วย นะครับสีสวยด้วย นะสภาพสวยๆนะฮะเดี๋ยวป้ายทะเบียนมาเป็นกรุงเทพให้นะครับเดี๋ยวป้ายทะเบียนมาเป็นกรุงเทพให้ นะถ้าสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับ 0961499985 นะฮะไททันพลัสนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับอาจจะเล็งๆอยู่นะฮะ อาจจะเล็งๆอยู่ยังไม่มั่นใจไม่แน่ใจไม่เคยมีข้อมูลนะครับก็ลองหาข้อมูลดูนะครับตัวนี้นะครับในเรื่องของแรงในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองไม่ได้แตกต่างอะไรมากจากรุ่นอื่นนะครับ แต่ ในเรื่องของออปชันได้มากกว่ารุ่นอื่นแน่นอนในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถไม่ได้เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับยิ่งราคามือสองดีงามมากนะครับ ราคามือสองดีงามมากนะฮะ ต้องบอกว่าถูกกว่าแบรนด์อื่น หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นไปถึงแสนเลยนะฮะต้องบอกงี้เลยปีชนปีนะครับคันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับรีบเลยถ้าใครสนใจ 096-1499985 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ